นี่คือเป็นน้ำพริกบ้านคุณไอซ์
ของดี
ไม่ถ้าคนเดียวพี่ก็ยกหม้อ
ตั้งใจไม่สั่งอาหารเพราะว่าฝากของที่ป้าแอ๋วสูตรป้าแอ๋วโคตรอร่อยเลยทุกคน สวัสดิการนี้เนี่ยไม่ได้นำพามาซึ่งความสามัคคีแต่อย่างใด
ทำไมอีกสองบริษัทใจร้ายจังเลยอ่ะ
Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์พาดี้นะคะในรายการ PadieTheBoss ค่ะ คือวันนี้เนี่ยบอสหิวมาก เพิ่งประชุมเสร็จพอแกง Happy Sunday น่ะคือไม่ยอมให้เลิกประชุมงงมาก จนตอนนี้เป็นเวลาบ่ายครึ่งแล้ว เราก็จะมาทำการกินข้าวค่ะทุกคน ซึ่งข้าวของเราในวันนี้เนี่ย นี่คือเป็นน้ำพริกบ้านคุณไอซ์ <laughs> เป็นน้ำพริกบ้านคุณไอซ์ที่ป้าแอ๋วเป็นคนทำคือต้องบอกว่าแป๊บนึงคำถามคือเหลือแค่นี้เหรอ
ใช่
พีคมากคุณเพชรมันจะหมดจริง คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ขอเล่าก่อน คือมีคนทราบว่าป้าแอ๋วทำน้ำพริกอร่อยมาก ก็เลย pre-order น้ำพริกจากป้าแอ๋ว แล้วเขาก็แบ่งน้ำพริกที่ pre-order จากป้าแอ๋วอะให้ดิฉันกิน แล้วดิฉันก็กินแล้วก็รู้สึกแบบ oh my god อร่อยมาก
ป้าแอ๋วไม่เคยทำให้กินที่บ้านทำให้น้องที่ออฟฟิศกินงงมาก
ก็เลยดำริว่าหลังจากนั้นนะทุกวันจันทร์ซึ่งเป็นวันที่เราเข้าออฟฟิศกันเยอะมากเนี่ย จะให้ป้าแอ๋วทำน้ำพริกมาให้กินทุกๆวันจันทร์เพราะว่าเราอยากกิน โอ้โห วัตถุดิบของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เมนูของเราคืออะไรนะคะเชฟ
น้ำพริกผัดหมูโคราชค่ะ
น้ำพริกผัดหมูโคราช
ใช่ค่ะ
หมูโคราชนี่คือหมูมาจากโคราชเหรอคะ ไม่ใช่ แต่มันเป็นน้ำพริกหมูโคราช
มันเป็นสูตรของคนโคราชค่ะ
เป็นสูตรของคนโคราช อุ้ยนี่คืออะไรอะน่ากินมาก
อันนี้ก็คือเอาหอมกับกระเทียมมาคั่วให้หอมแล้วก็มาตำเสร็จแล้วก็จะมาผัดใส่กับหมู
โอ้ว้าว อ๋อ จะบอกว่ามันอร่อยเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งมากๆอ่ะแล้วนี่อะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำยำค่ะ
นี่อะไรคะเนี่ย วันนี้มียำด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยดูสิคะ เราต้องกินยำกันเยอะแค่ไหนที่จะกินให้หมดกระปุกนี้ดูสิมันเยอะมาก โอ้โห โอ้ยตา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 ย เชฟเคยทำน้ำพริกเยอะขนาดนี้มาก่อนไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะนี่ครั้งแรกที่เยอะ
<laughs> เยอะมาก
เดี๋ยวจะมีน้องๆบอกว่า นิดเดียวหย่อมกินอะไรกินนิดเดียวก็เลยแบบจัดเต็ม
จัดเต็ม
เออจัดเต็มจิบเดียวนิดเดียวใช่
ซึ่งต้องเล่าให้ฟังว่าก่อนอันนี้มีน้ำพริกกะปิปลาทูมาแล้ว ก็คือบอกเลยว่าแบบอร่อยมากวันนั้นก็คือเหมือนแบบว่ามีคนพลาดเยอะอยู่ เพราะว่าคืออร่อยมากตบตีแย่งชิงอยากกินกันเยอะมาก ก็คือวันนี้ดิฉันให้ป้าแอ๋วนะคะทำน้ำพริกมาให้ที่ออฟฟิศแล้วก็ได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างหนาหูมากว่าน้ำพริกอร่อยมาก แล้วนี่ก็คือแบบว่าโอ๊ย มันจะอะไรขนาดนั้น พอได้กินเอง ขนาดนั้น น้ำพริกเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากครับป้าแอ๋วมันอร่อยแบบ อร่อยอ่ะอร่อยมันอร่อยมากอะผมกินข้าวสองกล่องมีข้าวเช้าเหลือผมเอาข้าวเช้ามาตักน้ำพริกราด
ขนาดนั้นได้กินน้ำพริกหรือยังคะ
กินแล้วครับ
เป็นไงคะ
มันใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมากเลยครับอร่อยมันอร่อย คือแบบแป๊บเดียวอ้าวมันหมดไปแล้ว <laughs> มันหายไปแล้วอร่อยครับ
ได้กินน้ำพริกหรือยังคะ
กินแล้วครับ อร่อยมาก
ที่สุดค่ะ คุณได้กินน้ำพริกหรือยังคะ
กินแล้วค่ะ แต่รู้สึกว่ามันไม่เพียงพอเลยค่ะ เพราะอร่อยเหลือเกิน
คือมันน้อยเกินไป
มันน้อยเกินไป
วีว่าร้องตอนทำวีว่าต้องให้ไปดู
มันต้องกินแบบเหนียมอ่ะ
กินแบบเหนียมหมอ
คือเพราะมันต้องเหนียมเพราะว่ากลัวเพื่อนไม่ได้กิน จะตักเยอะก็เกรงใจ แต่มันอร่อยมาก
ไม่ทันได้กินครับ
นี่ไงเห็นไหมนี่ไงมันมีคนที่ไม่ได้กินเพราะเราต้องกินน้อยๆ
อุ้ยพี่หมากเมื่อกี้พี่เอากึกสุดท้ายไปกินเองอ่ะ
ผมกินก่อนนะผมเห็นว่ามันเหลืออยู่ผมก็เลยไม่ได้กิน
ก็เลยเหลือให้พี่เหรอ
ใช่ครับ
คุณเป็นผู้เสียสละนะเฮ้ย
นั่นแหละค่ะเราก็มาวันนี้ก็คือมาในธีมคือ ไอ้น้ำพริกอันแรกอะไรที่ทำให้เกิดเรื่อง ก็คือน้ำพริกโคราชอะไรสักอย่างน่ากินมาก ก็มีแบบเหล่าผักต่างๆ แล้วก็นี่ยำหมูยอ ซึ่งอันนี้เป็นเมนูพิเศษ เพราะว่าเรามีหมูยอ จากน้องเจน Happy Girl Gen 3นำหมูยอมาฝาก
ได้ฉันนั้นลาพอดีอยากจะรู้ใจฉันบอกฉันไม่ลาพอดี
เราก็เลยมียำหมูยอกินในวันนี้ค่ะ ซึ่งพูดเลยว่าการทำรายการในวันนี้เนี่ยก็คือเป็นการบอกแล้วว่าเราจะต้องทำอย่างนี้ตลอดไป เพราะว่าเราประกาศกร้าวไปแล้ว ก็คือพูดเลยว่าค่อนข้างจะอิจฉาน้องในออฟฟิศจริงๆ ได้กินน้ำพริกสูตรป้าแอ๋วกันทุกวันจันทร์ใครไม่เข้าออฟฟิศก็น่าสงสารค่ะ ซึ่งนี่คือเมนูของดิฉันค่ะ ก็คือข้าวไข่เจียว ซึ่งได้ข่าวว่าก่อนถึงบัดนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ได้มีคนลุม เป็นคำว่าลุมสิ่งนี้ไปแล้ว
ไอศครีมและเรือโฟ
รับชมค่ะ
เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
ขอ react ปัง
ของดีไอ้ตอนแรกที่กล้องไม่จับนี่จริงกว่านี้เยอะเลย
อันนี้กินคนเดียวเลยปะ
ใครจะกินด้วยไหมจะตักเผื่อ ฮะ
เผื่อคนเดียวไงเนี่ยลดน้ำหนัก
ไม่ถ้าคนเดียวพี่ก็ยกหม้อ
อ๋ออันนี้คือหม้อนั้นแล้ว
ถ้าไม่มีใครกินแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยกไปเลย
ใช่
ผักใส่เยอะเชียว
มันเริ่มจากว่าพี่อะดู TikTok
อ๋ออันเมนูนี้
ใช่ พี่อะดู TikTok ใช่ป่ะแล้วพี่เห็นเขาเขียนว่าน้ำพริกโคราช แล้วพี่รู้ว่าป้าแอ๋วอะเป็นคนโคราช พี่ก็เลยส่ง TikTok เนี้ยไปให้ป้าแอ๋ว
บอกว่าอยากกินอ่ะ อย่างเงี้ยแอ๋วก็ส่งสติกเกอร์ได้เลยค่ะอะไรประมาณเนี้ย
แล้วพออีก 2-3 วันผ่านไปอ่ะก็ป้าแอ๋วก็พิมพ์มาบอกว่าป้าทำไปให้ชิมแล้วนะ แต่ว่าวันนี้มีนิดเดียวก็คือมาแค่แบบกระปุกเดียวตอนแรกอะไรเงี้ยก็มาแบ่งกันกินที่ออฟฟิศอะไรเงี้ยทุกคนก็ชอบก็เลยไปบอกป้าแอ๋วอีกว่าแบบว่าช่วยทำมาให้อีกได้ไหมแล้วพอพี่ไอรู้พี่ไอเลยว่าโอเคงั้นจะเป็นสวัสดิการเลย
นี่คือคนที่ทำให้
ได้มีน้ำพริกในออฟฟิศนี้
สวัสดิการ
จริง
พี่เกดเป็นไงบ้าง
เลิศนะจริงๆมันสดได้นะทุกคนดู
โอ้สด
ไม่เขาเรียกว่าอาจจะเยอะนิดนึงนะเพราะกินหลายคนนะอย่ามองเราเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะแบบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมันแบบกินข้าวมันเหมาะอะไรเอ่ย
พี่อยากเจอน้ำพริก อ่องแต่จริงๆอยากเจอน้ำพริกปลาทูซ้ำอ่ะ
จริงน้ำพริกปลาทู
เยอะๆตาฝั่งหนูลุกวาวมากเลยบอกเยอะๆเนาะเยอะๆเนาะ
น้ำพริกปลาร้า
ต้องปลาร้าแล้ว
น้ำพริกปลาร้าค่ะโหวตด้วย
ปลาทู
ถ้าอยากกินน้ำพริกไข่ต้ม
น้ำพริกปลาป่นอ่ะปลาทูอ่ะ
ครั้งก่อนนะพริกปลาทู
ไม่ได้กินไงอยากกิน
มันไม่มีทางกินกันพอเลย
ทำไมใจร้ายจังเลยอ่ะทำไมอีกสองบริษัทใจร้ายจังเลยอ่ะ
แต่คุณเพชรเดินมาสองรอบแล้วนะ
เดินมาทิ้งขยะไง
แล้วทำไมเมื่อกี้คุณเพชรไม่บอกทำไมไม่ตักแยกเอาไว้อ่ะ
ก็นึกว่าเพื่อนจะใจดีคิดถึง Happy Sunday บ้างอ่ะ
พี่เนี่ยก็คือเหมือนไม่คิดถึงใครแล้วเนี่ย ขอนะ เยอะมากเลยอ่ะ
เพื่อนๆไม่อร่อยเลย อันนี้ไม่ต้องเอานะ
เพื่อนไปกินอย่างอื่นได้เลยของที่เอามาอร่อยกว่า
อันนี้เหมือนเมื่อเช้าแบบว่าไม่ได้ตั้งใจทำนะอันเนี้ย
และดูขนาดยำหมูยอหมูยอมาจาก Happy Girl Happy Sunday ยังไม่ได้กินเลยทุกคน
เมื่อกี้พี่บอกแล้วว่าเราเลิกประชุมกันก่อนเมื่อกี้ค่ะอย่าบอกให้ประชุมกันก่อนเนี่ย
พี่เพชรได้กินน้ำพริกของป้าแอ๋วทุกเมนูเลยไหม
ได้กินมากกว่าน้ำพริกเพราะเป็น FC ป้าแอ๋วแอ๋วทำข้าวอร่อยมาก
มันมีอยู่วันหนึ่งค่ะ ขอเล่าเลยถ้าเกิดสัมภาษณ์คนเนี้ยมันมีอยู่วันหนึ่งเขาต้องไปขนของที่บ้าน เพื่อแบบว่าเอาอะไรสักอย่างมาถ่ายงาน แล้วเขาก็พูดออกมาว่าเขาตั้งใจไม่สั่งอาหารเพราะว่าฝากของที่ป้าแอ๋ว
ป้าแอ๋วก็คือแบบว่าอ่ะเลิกลักเลิกลักเลิกลักผัดอาหารปุ๊บไม่ไม่ได้กิน
วันนั้นพี่กินอะไรนะข้าวผัดเหรอ
ข้าวผัดกับไข่เจียวแล้วก็ที่จริงคุณแอลกินแค่ผัดน้ำปลาแต่ว่าป้าแอ๋วว่าไม่ได้เสียหน้า ก็เลยมาแบบเซตใหญ่
อร่อยไหม
ที่สุด
นี่เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้กินเหมือนกันเป็นไงคะ
อร่อยค่ะพริกน้ำปลาอร่อยที่สุดพริกน้ำปลาบ้านไอพาดี้อร่อยมากทุกคนอร่อยแบบ จริงแค่ไปขอแค่ข้าวสวยถ้วยหนึ่งกับพริกน้ำปลาของป้าแอ๋วคือ
ตอนนี้ป้าแอ๋วคือหน้าบานเป็นกระด้งเลย ตอนนี้มีคนพยายามมาซื้อตัวป้าแอ๋วไม่ขายนะคะ
เคยขอตลอดว่าให้ป้าแอ๋วรับทำกับข้าวส่งออฟฟิศไหมไม่ยอม
ไม่ได้
ก็เลยเกิดสวัสดิการนี้
ก็เลยเกิดอันนี้ง่าย อันนี้อร่อยกว่าที่บ้านไม่เคยได้กินนะน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงครับ
อร่อยมาก นี่คือมันมีน้ำพริกนี้อยู่จริงในโลกนี้หรือเปล่าไม่รู้ว่าแต่แบบเป็นสูตรป้าแอ๋วโคตรอร่อยเลยทุกคน
ขอขอบคุณเลยค่ะคิมเบอร์เลอร์นะคะฝากติดตาม TikTok เขาได้
เรียกร้องความยุติธรรมให้ Happy Sunday ด้วยค่ะ ซึ่งวัตถุดิบมาจาก Happy Sunday แต่ Happy Sunday ได้กินแค่นี้
โอ้ดูดิไม่เป็นไรนะ เรามีวันจันทร์ทุกสัปดาห์เลยคราวหน้าคือก็แบบว่าอย่ามากินตอนเที่ยง
เราก็บอกเจนเจน pre-order หมูยอ
ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างที่มีสวัสดิการนี้เกิดขึ้นในออฟฟิศ
รู้สึกว่าตั้งตารอวันจันทร์มากขึ้น เพราะว่าปกติวันจันทร์จะอ่อมตอนนี้วันจันทร์จะแบบว่าเอ้ยมีอะไร
วันจันทร์ของเราเปลี่ยนไป
ใช่แต่กำลังคิดอยู่ว่าสวัสดิการนี้เนี่ยไม่ได้นำพามาซึ่งความสามัคคีแต่อย่างใด สังเกตได้แล้วว่า เมื่อใดก็ตามที่มีน้ำพริกป้าแอ๋วเนี่ยเกิดการ
ตบตีทะเลาะเบาะแว้งทำไมเขาไม่เหลือให้อ่ะทำไมนี่ไม่ได้กินไม่ได้
ก็คือเป็นการสร้างความแตกสามัคคีไม่มีการเป็น unity เลยไม่มีเลย แตกหนึ่ง
แตกจริง
แตกจริง คือพี่นึกออกแล้ว ว่าจริงๆสวัสดิการเนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าอายเป็นคนที่กินอะไรก็ได้แบบกินอะไรก็ได้จริงๆคือเป็นสิ่งที่แบบไม่คิดนึกออกปะแต่ก็คิดว่าทุกวันจันทร์ต้องเข้าออฟฟิศก็เลยคิดว่าสวัสดิการเนี้ยจริงๆเราจัดตั้งเพื่อตัวเองเลย <laughs> ทุกวันจันทร์เราจะปลอดภัยว่ามีของกินที่อร่อยแน่ๆคือเป็นน้ำพริกป้าแอ๋วซึ่งเป็นสวัสดิการที่แบบเผื่อแผ่สู่ทุกคนและต้องเป็นน้ำพริกเพราะรู้ว่าเพราะว่ามันเป็นเมนูที่แบบ
you จะเอาอะไรมาจากไหนก็ได้นึกออกปะ you จะเอาข้าวมาจากที่บ้าน you จะอะไรเงี้ยน้ำพริกมันเป็นแบบจุดเติมแบบจุดเสริมอะไรอย่างเงี้ย
แคมเปญเก่งปะ
ที่สุด
สุดๆอ่ะสวยยังน่ารักจังค่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเป็นส้มตำคือตอนแรกอะป้าแอ๋วทำส้มตำมาให้แหละแต่ว่าพี่แหละเป็นคนสกัดดาวรุ่งมาเองเพราะว่าป้าแอ๋วถามว่าแบบว่าคือเขาว่าจะทำเส้นกับทำน้ำมาแยกเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำไปเลยมันจะยมอะไรไม่รู้ ใช่แต่พี่ก็เลยบอกแบบว่าแบบมันยากอะป้าแอ๋วทำมาเลยไม่ได้หรอบอก เขาก็มันไม่ถูกใจอะไรเงี้ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกัน
ป้าแอ๋วมาตำตรงนี้เลยทีนี้
เฮ้ย import เข้ามาหรอ
น่าสนใจ เปิดร้านพี่บอลก่อเตาเลยปิ้งไก่อยู่ข้างล่าง
location ได้ด้วย
ที่โล่ง
กลัวทำจริงกันมากเลย มันดูเป็นไปได้สูงมากๆเลยแล้วภาพคนวิ่งอย่างพี่บอลดูใช่สุดๆอ่ะขอเล่าให้ฟังได้ไหมพี่บอลเนี่ยตอนเขามาสมัครงานพี่โตตามหาผู้ช่วยใช่ไหมพี่บอลแบบผมเป็นผู้ช่วยครับมีประสบการณ์เฮ้ยเราก็แบบเฮ้ยดีจังเลยเป็นผู้ช่วยเชฟ พี่โตอึ้งกรรมการอึ้งว่าอ๋อที่ประสบการณ์คือผู้ช่วยเชฟเอ้ยพี่เดี๋ยวในเด็กก็พื้นที่สื่อเขามีร้านขนม ชื่อร้านอะไรนะ Mommy Please รู้เลยว่าแฟนเป็นคนทำ Mommy Please ทำเพราะว่าอันนี้ใครทำแฟนเขาหรือเขาเป็นคนทำมีลูกถึง2คนด้วยกันสามารถ pre-order ได้หรือว่าไม่รู้เขาเปิดเตาบ่อยแค่ไหน
เข้าค่ะหรือสินค้าเข้าค่ะ
สินค้าเข้ามาเลยพื้นที่สื่ออุ้ย นี่ไง ไอค่อนข้างที่จะเกาะนิดนึงนะคะเพราะว่าแช่มาแล้วตั้งแต่วันจันทร์ที่แล้วเดี๋ยวดิฉันจะเสียสละในการชิมให้อุ้ย รู้สึกได้ว่าหน้ามันแบบหน้ามันน่าจะแบบเยอะอะมาลองชิมสิพี่บอล ผู้ช่วยช่างภาพอดีตผู้ช่วยเชฟ ใครลดน้ำหนักอยู่อย่าสั่งนะคะ ใครลดน้ำหนักอยู่ห้ามสั่งเลย เฮ้ย มันมีสอดไส้ตรงกลางนี่เป็นหน้าที่หนึ่งใช่ป่ะมีชั้นใช่ป่ะแล้วก็มีแบบสอดไส้ตรงกลางก่อนงานละเอียด ใครลดน้ำหนักอยู่ห้ามสั่งไม่ลด อ้วนไงเพราะมันอร่อยมากเห็นไหมกินเขาไม่หนานะไม่รู้ตัวเลย ใช่เนาะเดี๋ยวไม่ลดโอ้โหเนี่ย ให้คนที่กินเบรกแรกมาดู แม่นี่ใหม่ได้กินแค่นี้ น้ำก็ไม่เหลือน้ำยำก็ไม่เหลือเหลือแค่ไม่เหลืออะไรเลย
อีกคนหนึ่งที่กินเยอะใจฟ้องเลย
รู้เลยไม่ต้องบอก ให้เขารีวิวให้เขารีวิวให้เขารีวิว
พูดว่าพี่คิมจำไว้นะพูดด้วยใส่กล้อง
ไม่ได้ มันจะลายเกิน อร่อยขายได้ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องขาย ขอมาทำที่ Happy Sunday ไหม
นั่นแหละค่ะเลขาพิมพ์คุณได้สร้างศัตรูไว้หมดแล้ว ทุกอย่างที่คุณทำไปมันมีการบันทึกภาพ แต่พี่รักคิมนะรักมาก ๆ เลย ถ้าไม่มีคิมพวกเราคงจะไม่ได้กินน้ำพริกกันทุกวันจันทร์แบบนี้
อีกอย่างหนึ่งที่นอกจากสวัสดิการน้ำพริกของเราคือ เติมขนมทุกวีคด้วย
ใช่ แต่ไม่ได้รับพนักงานเพิ่มนะตอนนี้เอ้ยรับ
อ๋อจริงด้วยเฮ้ยขออนุญาตประกาศหางานเลยได้ปะ แจนลูกรักของพี่อยู่ไหนอ่ะ
ประเด็นก็คือที่ต้องเรียกแจนมาเพราะว่าเมื่อกี้เราบอกว่าเราไม่รับพนักงานออฟฟิศเพิ่มแต่เราต้องบอกว่าเรารับเพิ่ม เปิดหน้าสวยๆให้เขาดู บอกเลย
โอ้โห
โอ้โห
ทาลิปหน่อยเนาะ
ถ้าถอดแมสเมื่อกี้แบบ
ก็คือขออนุญาตใช้คลิปนี้ในการโปรโมทการรับสมัครงานเป็นการรับสมัครงานที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าก็คือแจนจะไม่อยู่กับเราแล้วค่ะทุกคน เศร้ามาก move on ไม่ได้ แต่ต้อง move on เพราะว่าแจนจะลาออกไปหาผู้ชาย
ผู้หญิงในที่มาในทีมข้างรักอย่างเรา ไปเลยแจนเหมือนแบบเอาเลย
คืองานมันหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ผู้ชายอ่ะ มันไม่ได้หากันง่ายๆนึกออกไหม อ้าว เกลียดได้เลยนะคนที่ชื่อแจนจะไปหาผู้ชายที่ออสเตรเลีย คือเหมือนแบบว่าเหมือนแบบก็ไปใช้ชีวิตกับแฟนเว้ยแฟนไปก่อนแล้วนางก็ตามไป เราไม่รู้จะห้ามอะไรเลยนึกออกว่ารู้สึกว่าน้องไปได้ดี น้องไปดีเลย แม่ไอจะรู้สึกเศร้าใจมากเพราะว่าชอบการปฏิบัติงานกับแจนมาก ชอบการทำงานกับแจนมาก แต่ก็ต้องเหมือนแบบปล่อยให้น้องไปในเส้นทางที่มันแบบสวยงามคือการไปหาผู้ชาย เพราะฉะนั้นเราประกาศรับสมัครนะคะ Product Coordinator หรอ
อย่า
อย่าก็คือเป็นคนที่คอยประพันธ์ Product ขึ้นมา เป็นคนสรรสร้างแบบขึ้นมาว่าเราอยากทำอะไรเนี่ยก็ต้องมี
การติดต่อสื่อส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 าร
skill ที่สำคัญที่สุดคืออะไร
พูดคุยสื่อสารนี่แหละ
สื่อสารให้รู้เรื่อง
ถูกต้อง
จบเลย ที่เหลือก็คือแบบว่ามีแบบความรักความชอบกับของปุ๊กปิ๊กกับของน่ารักอะไรอย่างนี้กับความสวยความงาม เพราะเราก็ทำค่าย Happy Sunday and Beyond นี่นะคะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะคุณมนต์ประกาศรับสมัคร
สมัครเยอะๆนะคะ จะได้มี choice
เอ้า แรง
แปลว่าอะไรอ่ะ
ตัวเลือกเหรอ
ธุรกิจ
ธุรกิจ
ยิ้มธุรกิจเข้าอีกแล้วเมื่อกี้
และนี่ก็คือเป็นสวัสดิการของออฟฟิศเรานะคะ อันนี้คือ brief ที่น้อง brief มา แต่เราเขามีคำถามว่านี่เรียกว่าสวัสดิการเลยเหรอ
ใช่
หรอ
มีข้าวให้กินเนี่ย
คือสมมติว่ามีคนมารับสมัครแล้วบอกว่าสวัสดิการของเราคือทุกวันจันทร์จะมีน้ำพริกให้กิน เนี่ยเหรอ สวยมากเลยนะทุกวันจันทร์เราแต่คือต้องบอกนะว่ามีน้ำพริกไม่มีข้าวนะ ข้าวต้องผงมาเองแต่ว่ามีน้ำพริกให้ แต่ก็นั่นแหละก็คือว่ารู้สึกว่าแบบเป็นสิ่งที่ไอซ์อยากจะแบบทำให้น้องๆเรียกว่าสวัสดิการก็ได้แต่สวัสดิการดูจริงจังมันไม่มีคำอื่นเลยเหรออ่ะแต่ว่านั่นแหละก็คือเป็นสวัสดิการที่แบบว่าเราตั้งใจทำขึ้นมาให้กับน้องๆออฟฟิศอื่นมีกันบ้าง อันนี้เป็นสคริปต์เขาเหมือนมากันว่า <laughs> เขาบอกว่าให้ชวนคุยว่าแบบว่าของทุกคนมีอะไรจะมาขิงบ้างหรอ เพราะว่าออฟฟิศเราก็ขอขิงเลยว่าคือมีน้ำพริกทุกวันจันทร์แค่นี้นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เมื่อกี้มีคำถามจากทางบ้านค่ะ แล้วถ้าวันจันทร์หยุดล่ะ คนนี้ค่ะ วันจันทร์หยุดก็คือไม่มีการเลื่อนในวันอังคาร ไม่มี ก็คือเจอกันจันทร์ถัดไป
จริงเหรอ
แล้วจะมีการพบไปจันทร์หน้า
เห็นไหมพอมันขึ้นชื่อเป็นสวัสดิการเนี่ยมันเริ่มยากแล้วนึกออกปะทำไมอาทิตย์นี้เพชรไม่มีอาหารให้กินเริ่มสับสนแล้วอะหรือไง เริ่มเรียกร้องแล้ว นี่ไม่ใช่สวัสดิการ นี่เป็นอาหารกลางวันของพี่ไอที่ทำมาเยอะเฉยๆ แค่นี้นะ